นี่ละจ้ะ คาดว่าคือสิตกอีกอยู่ดอกพี่น้องจ้ะบรรยากาศป่าปูน บรรยากาศป่าปูนเช้าวันที่สองเนาะ วันที่สองวันจันทร์ มายืนยันตัวตนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคนนะเจ้าเด้อที่เขามาหาพองพันเนาะอยู่นำพองพันจะสามนาทีพี่น้องจ้าขอเป็นคลิปยาวสักสามนาทีเนาะมาเบิ่ง วันจันทร์ที่สองจ้ะพี่น้องจ้า เช้านี้อากาศครึ้มๆณสมุทรสาคร ฟ้าหลัวพี่น้องจ้าบรรยากาศ เมื่อท่านมีแดดพี่ก่อนขาวๆดำๆขึ้นเมื่อวาน มื้อนี้เพิ่นก็สิเป็นแบบ น้ำหมองพองพันกับฟ้าเป็นสีพี่น้องฟ้าเป็นสีเทาๆเพิ่นเอิ้นฟ้าอีหยังล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องจ๋านี่ ฟ้าหลัวเนาะนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าก็นี่ล่ะจ้ะบรรยากาศป่าปูนยามมื้อเช้าพี่น้องจ๋าเข้าเจ้าก็ ตอนนี้ก็ใกล้สิเจ็ดโมงแล้วเนาะเข้าเจ้าก็เริ่มทยอยไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องจ๋าในซอยก็เริ่มที่สองพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมาก็เตรียมตัวเข้างานคือเก่าเหมือนเดิมของพันนี่แหละพี่น้องจ๋าที่สองพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมาก็เตรียมตัวเข้างานคือเก่าเหมือนเดิมของพันนี่แหละพี่น้องจ๋ามีมาปะปลาย ส่วนปากซอยก็สิ ส่วนที่สองพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมาก็เตรียมตัวเข้างานคือเก่าเหมือนเดิมของพันนี่แหละพี่น้องจ๋า น้ำหมองพองพันกับฟ้าเป็นสีพี่น้องฟ้าเป็นสีเทาๆเพิ่นเอิ้นฟ้าอีหยังล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องจ๋านี่ ฟ้าหลัวเนาะนี่ล่ะเจ้าประดับดินคือยังทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะหรือประเพณีไทยเพิ่นเอิ้นอีหยังก็บ่รู้คือกันจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดไปวัดก็ยื่นอย่าลืมเอาข้าวต้มมัดมาฝากพองพันนี่เด้อมื้อนี้พี่น้องจ๋าไม่ทันมีแดด ฟ้ารัวๆพี่น้องครึ้มๆคือสิตกอีกดอกทางเอทางพระรามสองก็ฟ้าดำปึ๊ดจ้ะพี่น้อง ฟ้าเป็นสีหม่นๆเขาประดับดินคือยังทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะหรือประเพณีไทยเพิ่นเอิ้นอีหยังก็บ่รู้คือกันจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดไปวัดก็ยื่นอย่าลืมเอาข้าวต้มมัดมาฝากพองพันนี่เด้อมื้อนี้เขาประดับดินคือยังทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะหรือประเพณีไทยเพิ่นเอิ้นอีหยังก็บ่รู้คือกันจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดไปวัดก็ยื่นอย่าลืมเอาข้าวต้มมัดมาฝากพองพันนี่เด้อมื้อนี้ก่อนขาวๆดำๆขึ้นเมื่อวาน มื้อนี้เพิ่นก็สิเป็นแบบ บรรยากาศป่าปูนบ้านพองพันพี่น้องจ้ะ บรรยากาศป่าปูนที่สมุทรสาครพี่น้องจ้ะอันนี้สิเป็นปากซอยจ้ะพี่น้อง ปากซอยจ้ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อว่าทำงานอีกหนึ่งวันเป็นแบบฟ้าฟ้าหลัวเป็นยางเป็นแผ่นจังซี่ถ้าว่ายังอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิว่า ฟ้าเป็นยางยุ่ยๆนี่ล่ะจ้ะมื้อนี้ก็เขาประดับดินบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดไปเขาประดับดินคือยังทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะหรือประเพณีไทยเพิ่นเอิ้นอีหยังก็บ่รู้คือกันจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดไปวัดก็ยื่นอย่าลืมเอาข้าวต้มมัดมาฝากพองพันนี่เด้อมื้อนี้ ไปแล้วจ้ะ บรรยากาศกะ อึมครึมพี่น้องจ้าคาดว่าคือสิฝนตกอีกอยู่ดอก วันนี้น่าจะตกอีกจะสิตกตอนใดพี่น้องจ้าเพราะว่าแดดเพราะท่านเฮ็ดงานมื้อนี้พระอาทิตย์สิได้ได้เฮ็ดงานตอนใดก็ยังบ่รู้จ้ะเพราะว่าเมฆกดบัง เมฆเมฆเฮ็ดงานก่อนจ้ะมื้อนี้ ท้องฟ้าก้อนเมฆ ไปแล้วจ้ะ บรรยากาศกะ อึมครึมพี่น้องจ้าคาดว่าคือสิฝนตกอีกอยู่ดอก วันนี้น่าจะตกอีกจะสิตกตอนใดพี่น้องจ้าเพราะว่าแดดก็มีมาปะปลาย ส่วนปากซอยก็สิ ส่วนของสัปดาห์เนาะ วันแรกของสัปดาห์หลายๆคนเพิ่นกะ กำลังไปเฮ็ดงานของพันก็เฮ็ดงานทุกวันเหมือนกันเมื่อวานก็เฮ็ดงานคือกันพี่น้องจ๋าวันนี้ก็มาเฮ็ดงานคือท่านเฮ็ดงานมื้อนี้พระอาทิตย์สิได้ได้เฮ็ดงานตอนใดก็ยังบ่รู้จ้ะเพราะว่าเมฆบดบัง เมฆเมฆเฮ็ดงานก่อนจ้ะมื้อนี้ ท้องฟ้าก้อนเมฆ บรรยากาศป่าปูนบ้านพองพันพี่น้องจ๋าบรรยากาศป่าปูนที่สมุทรสาครพี่น้องจ๋าอันนี้สิเป็นปากซอยจ้ะพี่น้อง ปากซอยจ้ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อว่าทำงานอีกหนึ่งวันพี่น้องจ๋า ก็นี่ละจ้ะบรรยากาศป่าปูนยามมื้อเช้าพี่น้องจ๋าเข้าเจ้าก็ ตอนนี้ก็ใกล้สิเจ็ดโมงแล้วเนาะเข้าเจ้าก็เริ่มทยอยไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องจ๋าในซอยก็เริ่มวัดก็ลืมเอาข้าวต้มมัดมาเพื่อพองพันนำในเด้อพี่น้องเด้อพองพันบ่ได้ไปวัดจ้ะพองพันก็เฮ็ดงานคือเก่า อยู่ทางสมุทรสาครประเพณีเพิ่นคือแบบคือสิบ่มีดอกมั้งวัดก็ลืมเอาข้าวต้มมัดมาเพื่อพองพันนำในเด้อพี่น้องเด้อพองพันบ่ได้ไปวัดจ้ะพองพันก็เฮ็ดงานคือเก่า อยู่ทางสมุทรสาครประเพณีเพิ่นคือแบบคือสิบ่มีดอกมั้งปากซอยก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ว่างจ้ะเอาซ้ำนี้แหละพี่น้อง หางานหาการเฮ็ดคือเก่าเหมือนเดิมบ๊ายบายจ้า เก่าเหมือนเดิม รถใหญ่มาพี่น้อง รถใหญ่เข้าเข้าไปในซอยข้างในจ้ะ ทำงานขนมเนาะ ไปแล้ว วันจันทร์ที่สองจ้ะพี่น้องจ้า เช้านี้อากาศครึ้มๆแบบณสมุทรสาคร ฟ้าหลัวพี่น้องจ้าบรรยากาศ บ่ทันมีแดดพี่ ไปแล้วจ้ะ บรรยากาศกะ อึมครึมพี่น้องจ้าคาดว่าคือสิฝนตกอีกอยู่ดอก วันนี้น่าจะตกอีกจะสิตกตอนใดพี่น้องจ้าเพราะว่าแดดที่สองพี่น้องจ้า ตื่นขึ้นมาก็เตรียมตัวเข้างานคือเก่าเหมือนเดิมพองพันนี่แหละพี่น้องจ้าเก่าเหมือนเดิม รถใหญ่มาพี่น้อง รถใหญ่เข้าเข้าไปในซอยข้างในจ้ะ ทำงานขนมเนาะ ไปแล้วบรรยากาศป่าปูนบ้านพองพันพี่น้องจ้ะบรรยากาศป่าปูนที่สมุทรสาครพี่น้องจ้ะอันนี้ที่เป็นปากซอยจ้ะพี่น้อง ปากซอยจ้ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อว่าทำงานอีกหนึ่งวันพอท่านเฮ็ดงานมื้อนี้พระอาทิตย์สิได้ได้เฮ็ดงานตอนใดก็ยังบ่รู้จ้ะเพราะว่าเมฆบดบัง เมฆเมฆเฮ็ดงานก่อนจ้ะมื้อนี้ ท้องฟ้าก้อนเมฆ บรรยากาศป่าปูนบ้านพองพันพี่น้องจ้ะบรรยากาศป่าปูนที่สมุทรสาครพี่น้องจ้ะอันนี้ที่เป็นปากซอยจ้ะพี่น้อง ปากซอยจ้ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อว่าทำงานอีกหนึ่งวัน เนื้อมองพองพันกับฟ้าเป็นสีพี่น้องฟ้าเป็นสีเทาๆเพื่อเอิ้นฟ้าอีหยังล่ะ เพื่อเอิ้นว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องจ้ะนี่ ฟ้าหลัวเนาะนี่ละจ้ะ นี่ละจ้ะ คาดว่าคือสิตกอีกอยู่ดอกพี่น้องจ้ะบรรยากาศป่าปูน บรรยากาศป่าปูนเช้าวันที่สองเนาะ วันที่สองวันจันทร์ ไปแล้วจ้ะ บรรยากาศกะ อึมครึมพี่น้องจ้าคาดว่าคือสิฝนตกอีกอยู่ดอก วันนี้น่าจะตกอีกจะสิตกตอนใดพี่น้องจ้าเพราะว่าแดดเป็นแบบฟ้าฟ้าหลัวเป็นยางเป็นแผ่นจังซี่ถ้าว่ายังอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิว่า ฟ้าเป็นยางยุ่ยๆนี่ล่ะจ้ะมื้อนี้ก็เขาประดับดินบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดไป เนื้อมองพองพันกับฟ้าเป็นจังซี่พี่น้องฟ้าเป็นสีเทาๆเพิ่นเอิ้นฟ้าอีหยังล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องจ้ะนี่ ฟ้าหลัวเนาะนี่ละจ้ะพี่น้องจ้ะก็นี่ละจ้ะบรรยากาศป่าปูนยามมื้อเช้าพี่น้องจ้ะเข้าเจ้ากะ ตอนนี้ก็ใกล้สิเจ็ดโมงแล้วเนาะเข้าเจ้าก็เริ่มทยอยไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องจ้ะในซอยก็เริ่ม วันจันทร์ที่สองจ้ะพี่น้องจ้ะ เช้านี้อากาศครึ้มๆแบบณสมุทรสาคร ฟ้าหลัวพี่น้องจ้ะบรรยากาศ บ่ทันมีแดดเป็นเก่าเหมือนเดิม รถใหญ่มาพี่น้อง รถใหญ่เขาเข้าไปในซอยข้างในจ้ะ ทำงานขนมเนาะ ไปแล้วเป็นแบบฟ้าฟ้าหลัวเป็นยางเป็นแผ่นจังสิถ้าว่ายังอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิว่า ฟ้าเป็นยางยุ่ยๆนี่ล่ะจ้ะมื้อนี้ก็เขาประดับดินบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดไปวัดก็อย่าลืมเอาข้าวต้มมัดมาเพื่อพองพันนำในเด้อพี่น้องเด้อพองพันบ่ได้ไปวัดจ้ะพองพันก็เฮ็ดงานคือเก่า อยู่ทางสมุทรสาครประเพณีเพิ่นคือแบบคือสิบ่มีดอกมั้งค่ะ นี่ล่ะจ้ะ คาดว่าคือสิตกอีกอยู่ดอกพี่น้องจ้ะบรรยากาศป่าปูน บรรยากาศป่าปูนเช้าวันที่สองเนาะ วันที่สองวันจันทร์พี่น้องจ้ะก็นี่ละจ้ะบรรยากาศป่าปูนยามมื้อเช้าพี่น้องจ้ะเข้าเจ้ากะ ตอนนี้ก็ใกล้สิเจ็ดโมงแล้วเนาะเข้าเจ้าก็เริ่มทยอยไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องจ้ะในซอยก็เริ่มท่านเฮ็ดงานมื้อนี้พระอาทิตย์สิได้ได้เฮ็ดงานตอนใดก็ยังบ่รู้จ้ะเพราะว่าเมฆกดบัง เมฆเมฆเฮ็ดงานก่อนจ้ะมื้อนี้ ท้องฟ้าก้อนเมฆ ปากซอยก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ ว่างจ้ะเอาซ้ำนี้แหละพี่น้อง หางานหาการเฮ็ดคือเก่าเหมือนเดิมบ๊ายบายจ้า เป็นสีครึ้มๆหมดเลยพี่น้องจ๋าคือว่าเพิ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นสีเทาเต็มเลยพี่น้องจ๋าเป็นแผ่นเลยบ่แม่นเป็นก้อนใหญ่ๆดำๆคือเมื่อวานพี่น้องจ๋าไม่ใช่เป็นที่สองพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมาก็เตรียมตัวเข้างานคือเก่าเหมือนเดิมพองพันนี่แหละพี่น้องจ๋า เนื้อมองพองพันกับฟ้าเป็นจังซี่พี่น้องฟ้าเป็นสีเทาๆเพิ่นเอิ้นฟ้าอีหยังล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องจ๋านี่ ฟ้าหลัวเนาะนี่ล่ะจ้ะ มายืนยันตัวตนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคนนะเจ้าเด้อที่เขามาหาพองพันเนาะอยู่นำพองพันจะสามนาทีพี่น้องจ้าขอเป็นคลิปยาวสักสามนาทีเนาะมาเบิ่งพี่น้องจ้า ก็นี่ละจ้ะบรรยากาศป่าปูนยามมื้อเช้าพี่น้องจ้าเข้าเจ้ากะ ตอนนี้ก็ใกล้สิเจ็ดโมงแล้วเนาะเข้าเจ้าก็เริ่มทยอยไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องจ้าในซอยก็เริ่มเป็นแบบฟ้าฟ้าหลัวเป็นยางเป็นแผ่นจังสิถ้าว่ายังอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิว่า ฟ้าเป็นยางยุ่ยๆนี่ละจ้ะมื้อนี้ก็เขาประดับดินบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดไปเขาประดับดินคือยังทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะหรือประเพณีไทยเพิ่นเอิ้นอีหยังก็บ่รู้คือกันจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดไปวัดก็อย่าอย่าลืมเอาข้าวต้มมัดมาฝากพองพันในเด้อมื้อนี้ของสัปดาห์เนาะ วันแรกของสัปดาห์หลายๆคนเพิ่นก็ กำลังไปเฮ็ดงานพองพันก็เฮ็ดงานทุกวันเหมือนกันเมื่อวานก็เฮ็ดงานคือกันพี่น้องจ้ะวันนี้ก็มาเฮ็ดงานคือบรรยากาศป่าปูนบ้านพองพันพี่น้องจ้ะ บรรยากาศป่าปูนที่สมุทรสาครพี่น้องจ้ะอันนี้ที่เป็นปากซอยจ้ะพี่น้อง ปากซอยจ้ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อว่าทำงานอีกหนึ่งวันก้อนขาวๆดำๆคือเมื่อวาน มื้อนี้เพิ่นก็สิเป็นแบบ ที่สองพี่น้องจ้า ตื่นขึ้นมากับเตรียมตัวเขางานคือเก่าเหมือนเดิมพองพันนี่แหละพี่น้องบรรยากาศป่าปูนบ้านพองพันพี่น้องจ้าบรรยากาศป่าปูนที่สมุทรสาครพี่น้องจ้าอันนี้ที่เป็นปากซอยจ้ะพี่น้อง ปากซอยจ้ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อว่าทำงานอีกหนึ่งวันวัดก็ยืมเอาข้าวต้มมัดมาเพื่อพองพันนำในเด้อพี่น้องเด้อพองพันบ่ได้ไปวัดจ้ะพองพันก็เฮ็ดงานคือเก่า อยู่ทางสมุทรสาครประเพณีเพิ่นคือก็คือสิบ่มีดอกมั้ง ไปละจ้ะ บรรยากาศกะ อึมครึมพี่น้องจ้าค่ะว่าคือสิฝนตกอีกอยู่ดอก วันนี้น่าจะตกอีกจะสิตกตอนใดพี่น้องจ๋าเพราะว่าแดดเผาประดับดินคือยังทางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะหรือประเพณีไทยเพิ่นเอิ้นอีหยังก็บ่รู้คือกันจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดไปวัดก็อย่าอย่าลืมเอาข้าวต้มมัดมาฝากพองพันในเด้อมื้อนี้ อันนี้คือเป็นในซอยจ้ะ